สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้คลิปมาเร็วแน่นอนครับผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ จริงๆคือผมต้องไปพัทยาตั้งแต่เช้าแล้วเว้ยก็เลยแบบว่าดึงดึงไว้ก่อนบอกว่าเอ้ยวันนี้มีแบบสกินใหม่เข้านะขอเมียขอครอบครัวไว้ว่าขอรีวิวก่อนเพราะฉะนั้นแบบที่บ้านเลยเปลี่ยนแผนว่าแบบพาลูกไปเรียนภาษาอังกฤษเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวตอนแบบเที่ยงๆก็มารับผมแล้วไปพัทยาพร้อมกันนะลูกอยากดูอะไรเทศกาลว่าวครับผมวู้ฮู้นะโอเควันนี้มีสกินใหม่ของ อาร์ วี เข้านั่นคือ Beckoning Chime อ่า of Dragon นะครับผมไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรก็คือซานิสมังกรนะพบสกินใหม่แปดร้อยเก้าสิบอยู่แค่สองอาทิตย์เท่านั้นนะครับผมราคาแปดร้อยเก้าสิบพร้อมกรอบนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าราคาตรงไปตรงมาอย่างนี้แพ็คก็ตรงไปตรงมาครับ หนึ่งคือแบบพอดีพอดีนั้นคือเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทนะครับผมเก้าร้อยยี่สิบห้าคูปองแต่ว่าถ้าใครอยากได้ rate คูปองที่มันคุ้มๆผมแนะนำขยับเป็นแพ็คนี้ครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบคูปองนะครับอ่าแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าสกินมันสวยร้านมันต้องคิวยาวนะครับผมขอความกรุณาอย่างนี้ถ้าเติมในเว็บนะครับผมคุณวันนี้คุณอาจจะรอถ้าอันนี้วงเล็บนะถ้าถ้าคิวยาวอาจจะรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับถ้าคิวปกติก็คือไม่เกินห้านาทีนะแล้วถ้าเติมในแชทนะครับผมขอขอความกรุณาคือเวลาโอนเงินครับใส่ลงสลิปโอนเงินว่าเติมเกม Gor Or For หน่อยนะครับหลังจากโอนเงินส่งสลิปและ Open ไอ ดี นั่งสมาธิไว้นะครับผมแอดมินจะไล่ทำตามจากคิวข้างล่างขึ้นไปข้างบนถ้าคุณแบบพิมพ์ตามบ่อยๆคิวคุณก็จะเด้งไปข้างบนนึกออกปะมันก็ไม่ถึงคิวสักทีฝากด้วยใจเย็นๆใจเย็นเติมให้ทุกคนแน่นอนมีเชลแบบ ไม่จำกัดอะอยากเติมกี่ล้านก็เติมให้ได้แต่ว่ารอรอนิดนึงเดี๋ยวมันจะทำตามคิวแต่ว่าผมก็มีวิธีการเคลียร์คิวตอนร้านระเบิดแล้วแบบวาง process ไว้แล้วนะแต่เหลือแค่ทุกคนรอนิดนึงโอเคนะครับผมไป ต่อไปอ๋ออันนี้คือเหมือนกับเล่นเกมแหละน่าจะโอเคไม่มีอะไรก็คือมีส่วนร่วมกับเกมก็ได้รับสกินพวกนี้นะครับ นี่อันนี้คืออีกอันนึงนะครับผมที่คนถามกันมาเยอะมากมาหนึ่งอาทิตย์หน้าหินอัปเกรดนะครับผม เอ่อขออนุญาตไปดูหินอัปเกรดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยรวบในตัว ในตัวรีวิวซีรีส์หินอัปเกรดเดี๋ยววันอาทิตย์กลับมาอาจจะทำให้นะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเพิ่มมันเพิ่มแพ็คนะผมรู้สึกว่าแต่ก่อนมันมีแค่ประมาณสี่แพ็คสี่อันให้เลือกนะอันนี้มันเพิ่มเป็นห้าอันนะครับราคาก็คือโอ้ลดห้าสิบนี่คือมีสามอันนะ โอ้โหห้าร้อย ห้าร้อยคูปองเนี่ยได้มาเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบชิ้นเลยนะเออเอางี้ถ้าใครแบบไม่รีบไม่รีบจัดนะผมแนะนำงี้เลยเนี่ยอันเนี้ยคือ หนึ่งพัน คูปองอยู่ที่มันเก้าร้อยเก้าสิบห้านะเออก็ เติมเจ็ดเจ็ดแปดบาทแล้วก็ไปเติมสิบบาทในเว็บอะไรอย่างงี้นะครับผมเออแล้วหรือว่านี้ถ้าแบบว่าใครแบบรีบสายรีบนะครับสำหรับหินขั้นสูงนะ หนึ่งพันส สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คูปองน่าจะพอสำหรับนี้มันถ้าบวกด้วยสายตาคือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับผมบวกเลขเร็วเกินนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นพ่อค้านะครับส่วนหินขั้นพื้นฐานนี้ก็ไปคำนวณเอาเองครับว่า ความจำเป็นแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าสุ่มไอ้กล่องนี้เด็ดขาดนะครับผมเกลือเกลือแบบเกลือล้วนสุ่มมาหลายทีแล้วนะครับผม โอเคไปแล้วเรื่องซานิสก่อนนี่มันมีโอ้โหไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยนะโอเค ก็คือมันคือ skin เซตเดียวกับลิโป้ไอลิโป้ตัวทองจำได้ปะเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปมาแปะให้ไอลิโป้ตัวทองอ่ะแปดร้อยเก้าสิบอย่างนั้นเลยจีนอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็กล่องเนี่ยห้าคูปองผมแนะนำน้องๆเลยนะอย่าสุ่มจนกว่ามันจะได้หรือว่าสุ่มเกินแล้วแต่ความเสี่ยงของคนเราไม่เท่ากันแต่ว่าตั้ง limit ตั้ง limit ความเสี่ยงไว้ถ้าเราสุ่มจนเกินน่ะ ผมไม่อยากสร้างนิสัยการติดการพนัน ไปติดตัวเรามันจะไม่ดีในอนาคตนะครับเราจำกัดความเสี่ยงไว้นะครับถ้าผมไม่เป็น creator นะผมบอกเลยผมก็ไม่สุ่มเลยผมไม่สุ่มเลยจริงๆอ่ะเออซื้อสดเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าเพื่อความลุ้นเพื่อความลุ้นติดปลายนวมนะครับผม ไปเปิดครับ ยี่สิบกล่องหนึ่งร้อยคูปองรับ skin ไปดิเออหนึ่งร้อยเก้านี่เขาให้อะไรคืนมาด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบได้ใช้ไหมวะชิบหายแล้วมีมีอยู่แสนแปดให้มาร้อยเก้าสิบโอ้โหผสมกันเข้าไปอ่ะอย่าไปลำใหญ่ทุกคนแปดร้อยเก้าสิบเราซื้อเลยนะครับผม
Proclaim the
นี่
Establish a pact with the universe.
เอาละตั้งใจดู cutscene ครับนี่เก๊กกับมังกรหนึ่งทีแล้วก็มังกรผ่าลงหอกของมันครับ มาบินขึ้นไปครับผม วู้ฮู้วีฟครับผมฮึ ฮึมีมีกรงเล็บนะเว้ยต้องโดนข่วนซะหน่อยแน่นอน อ่าไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเติมปองต้นเดือนนะครับผมนี่กลับมาแล้วทุกคนเติมสิบบาทนะผมแนะนำเลยผมแบบแนะนำด้วยอย่างยิ่งเลยว่าเติมแค่สิบบาทสิ่งที่คุณจะได้คืออย่างน้อยลูกแก้วสิบลูกนะครับผมตีเป็นมูลค่าเต็มในเกมคือสี่ร้อยห้าสิบคูปอง แล้วไปแลก skin อะไรต่างๆนานาได้นะครับผมแล้วก็ได้ skin บอนนี่อาจจะแบบคนทุกคนอาจจะดูว่าไม่ว้าวอะแต่มันก็คือมูลค่าประมาณห้าสิบคูปองสรุปเลยเติมสิบบาทได้มูลค่าแบบห้าร้อยคูปองบวกๆอ่ะอ่ะมีลูกแก้วอีกอันนึงด้วยเออสามสิบนะเว้ยลูกแก้วเนี่ย สำหรับ ไอ ดี ที่แบบ ไอตัวลูกแก้วแดงยังไม่ครบนะเติมไปเหอะครับสิบบาทเองนะสนับสนุนเกมมันไป
The best toy maker in Botland has arrived!
นี่โอ้โหสีสด คิดว่าไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะ อืมเอามาขายมีเอฟเฟกต์ก็จะดีมากเลยนะครับผม อ่ะโอเคตามนั้นตามนั้น ไปเดี๋ยวเราไปแต่งโปรไฟล์แล้วก็รีวิวกันเลยครับ ขอเลือกรูปโปรไฟล์แบบว่าแบบมังกรมังกรหน่อย เอายอนมาใส่แทนก่อนนะครับ อันนี้คือกรอบซานิตอันใหม่นะ เออ ก็ กรอบก็ไม่ได้ขยับอะไรนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูตัว โมเดลครับซานิตนะครับ ไม่ได้มีอะไรพูดถึงมากเลยนะ ตัวแรกคือตัว Miracle นะ Demonic Demonic Creation นะครับผม ถ้าชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวนี้เลยนะ อะไร Chime of Dragon อะไรสักอย่างนะ โอ้โห อันนี้เหมือนมันเหมือนตระกูล ไวโอ ป่ะวะ แบบที่แบบมังกรแบบนิ่งๆ แต่ว่าโมเดลหมุนได้นะครับผม มังกรก็จะเป็นสีฟ้าเลื่อมมาทองนะครับผม เสื้อนี้ผมมองว่าสวยมากเลยนะ เป็นแบบว่า สีเขียวแบบ เขาเรียกเขียวอะไรไม่รู้อะเออนะ แต่มันสวยมันสวยแบบเขียวน้ำทะเลลึกมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ตามเสื้อมีประกายนะ แล้วก็ตรง ผ้าคลุมไหล่นะครับผม ผ้าพันคอนะ เป็นแบบ สวยสวยสีทองนะครับผม รองเท้ารองเท้า glitter นะครับผม หน้าก็แบบว่าเป็นไอ้หนุ่ม taste ดีนะครับผมที่ใส่หน้ากากแล้วอะไรตามนั้น โอเค ค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวย ขอดูเป็นรูปภาพซะหน่อย อ่ะ ผมแนะนำอันนี้ส่วนตัวว่าโมเดลน่าจะดีกว่านะครับไปเราไปรีวิวเอฟเฟกต์กันเลยครับผมซานิตเป็นประเภท ไฟเตอร์ นะ ก็
Proclaim the heavens and earth to witness my vow.
ส่วนตัวมันต้องต้อง buff อีกนิดนึงอะนะ ตอนแรกมันดีมันดีอยู่ช่วงนึงที่ซานิต
Engrave the sun and moon to witness my
roam โกงๆอะตอนที่แบบฟันแล้วเด้งสูงๆนะ แต่เนี้ยตอนนี้มันแบบ คนมันเดินหนีเร็วแล้วไงเด้งอะตึ้งตึ้งกระโดดเป็นแบบมาริโอมงเห็ดอะนะ โอเค ต้อง buff อย่างน้อยแบบถ้าหนึ่งเดินทะลุกำแพงเหมือนคีล่าก็ยังดีอ่ะเพราะมันล้างซีซีได้ถูกไหมเออ buff แค่นั้นก็น่าจะโหดแล้ว <laughs> เพราะว่ามันมีถือว่ามี mobility ค่อนข้างเยอะนะ โอเคอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ อืม เป็นระดับ miracle เนี่ย ไม่น่าจะมีท่าออกจากฐานนะครับผมแปดร้อยเก้าสิบดดาวโอ้โหเดินเดินอยู่เป็นแบบว่าช่วง standby มีมังกรมาไล่ลำกับเรานะครับ เดินถือหอก แล้วก็วิ่งไปมีสะเก็ดดาวอยู่ข้างหลังแวบๆนะครับผมนี่มังกรไล่ลำครับ
Ritual vessels inherit the system of rites.
นี่ โอเค นะตามนั้นนะครับ ตีธรรมดาครับแวบแวบ
Inscriptions record the ways of conduct,
หอกขวาหอกซ้ายแทงขวา
and history is maintained and passed down through bells and cauldrons.
ซ้ายแทง ขวาซ้าย แทงนะครับผมอ่าให้เห็นทุกมุมมองครับ ชึบโอเคไป skill หนึ่งวิ่งเร็ว
I establish theories
อ่าระหว่างวิ่งนะครับผมมีเหมือนแบบซูเปอร์ไซย่าออกมานะ
and pass them down forward. Though our forefathers are long gone,
ครับผมปื๊
their achievements will not be obliterated.
ดเหมือนแบบเรา มีเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผม นี่แล้วตอนตี
This
เนี่ยแบบตีแรงหนึ่งที
can be called immortality.
วาดแบบวับแล้วก็มีเอฟเฟกต์วับเข้าไปครับผมต่อไป skill สองครับหมุน
Play the Guanzhong tune.
ครับ หมุนแบบฉันจะดูดเลือดแล้วนะเว้ยอย่างเงี้ยวับเข้าไปครับแล้วก็ตี
Play the Dalu tune. Offer sacrifice to heaven, to pray for clear skies,
เอ่อ skill หนึ่ง ปับปับ ปับปับ
and to the earth to wish for peace.
Across the four seas.
โอเคเผื่อใครไม่รู้นะผม
The scales are harmonious.
อันนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจเองนะครับว่า
The instruments are steady.
วิ่ง skill หนึ่งไปปุ๊บตีก่อนทีนึงนะมันจะเต็มตีแรงแล้วก็ปรับปรับปรับอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วค่อย skill สองนะมันก็จะดูดเลือดนะครับผมเข้าใจว่าเป็นงั้นนะโอเคไปท่าทีเด็ดเลยมังกรกินหัวปังเข้าไปครับนี่สับเข้าไปปังมีมังกรอยู่โอ้โห
All things.
ตามนี้เลยนะ
This blade has been sharpened.
stack คืออะไรวะไม่ได้เล่นนานทุกคนบอกทีว่า stack คืออะไร
The great
การตี true damage ใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็ลดเองเหรอโอ้โหไม่รู้เลยไม่รู้เลยมาต่อต่อกันที่ท่าสุดท้ายครับผมท่า warp นะหนึ่งสองสาม let's go
I have rung the bell.
โอ้โหนี่มันหลวงพ่อวัดระฆังนะชัดนะผมโอ้ระฆังเยอะไปปะเนี่ยนับด้วยสายตาน่าจะสิบหรือสิบเอ็ดอันนะครับผม
Auspicious metals.
แป้ง
We have been called history.
นี่โอ้ โหเสียงกังวานเลย
You must exhibit the demeanor of elders.
มังกรก็ไล่ลำแล้วก็บินทริปเข้าไปครับตอนลงก็มีมังกรแบบสไปรัลมานะโอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
Bell.
งงงงงงงครับผม
ของเราถูกโจมตี
ตามนั้นก็
Eradicating evil deeds.
มันโอเคนะส่วนตัวมันโอเคคือถ้าใครยังไม่มีตัว Miracle Demonic Creation ก็ซื้อได้นะครับผมใครเป็นเมนก็ก็ซื้อได้คิดว่านานอ่ะกว่าจะกลับมาไอริโป้ทองยังไม่กลับมาเลยถูกไหมเออพลาดไปรอบนี้ก็รอนานหน่อยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วแต่กำลังทรัพย์ทุกคนจริงๆนะครับผมอ่าผมก็ได้แต่รีวิวความสวยนะแพ็คตรงก็คือเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทเก้าร้อยยี่สิบห้าคูปอง
ของเราถูก
แพ็คแบบราคาคุ้มหน่อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทอืมเก้าร้อยเก้าสิบคูปองครับเติมในเว็บไซต์เนี่ยก็จะถูกลงมานิดหน่อยเพราะว่าแบบผมถือว่าให้เครื่องทำงานไงเออนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย